สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นมุมขาวเพชรของสามห่วงนะคะ Ae Ee หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ คู่ละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่ง อ่า ตอนนี้นะวันนี้มีอยู่สองคู่นะคะ คู่ละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ งานจีนนานๆนะคะ ถึงจะมีเอามาแยกไฟมุมขายนะคะ ใครใส่ใส่โคมไฟหน้าเดิมเป็นเพชรอยู่แล้วก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ขาวเพชร มีขั้วไฟนะคะ มีขั้วขั้วไฟเลี้ยวแถมนะคะ ไฟมุมจะมีเฉพาะไฟเลี้ยวนะ ถ้าเกิดโคมแต่ง ไฟหรี่จะย้ายไปอยู่ในไฟหน้าใหญ่นะคะ ของโคมแต่งค่ะ งานจีนนะ สวยๆนะคะ งานกิบๆเลยนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง ฝากช่อง YouTube ด้วยนะ Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ ดูคลิปแล้วกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปอะไรรุ่นอื่นๆให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ